ถ้าผมจะบอกว่าการส่งบทพอล วอลเกอร์ใน Fast and Furious ภาค เจ็ด เป็นการส่งบทอำลาตัวละครนี้ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบล่ะครับ เป็นไปได้ไหมว่าทีมสร้างอาจจะกักตัวละครนี้ไว้มีบทในภาคอื่นๆ เฮ้ยแต่ว่าคุณเจมส์เขาก็อำลาบทดีแล้วนะในภาค เจ็ด ทำไมเขาต้องดึงพอล วอลเกอร์กลับมาในภาคอื่นๆด้วยล่ะทำไมคุณเจมส์คิดแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าใน Fast แปด ครับผู้กำกับเนี่ยเคยวางแผนที่จะเอาพอล วอลเกอร์กลับมาในรูปแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยครับเพื่อที่จะเอามาเป็นการส่งบทอำลาและทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่มีตัวตนอยู่ในจักรวาล Fast and Furious ครับแต่แผนการนี้ก็ถูกยกเลิกไปจนกระทั่งภาคล่าสุด Fast เก้า อ่าตัวอย่างเพิ่งออกมาด้วยก่อนหน้านี้ครับมันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันเกี่ยวกับตัวละครไบอันว่าทีมสร้างภาค เก้า เนี่ยจะเอาไบอันกลับมาในรูปแบบ ซี จี อีกครั้งและข่าวนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำไมผมถึงกล้าพูดว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะตัวละครฮานครับเอ้าฮานเกี่ยวเหี้ยอะไรวะพี่ คือหลังจาก Fast แปดจบใช่ไหมมันก็มีข่าวเกี่ยวกับฮานออกมาเยอะมากว่าฮานจะกลับมา character ฮานจะได้รับความเป็นธรรมในภาคที่ เก้า ซึ่งพอตัวอย่างออกมาฮานก็กลับมาจริงๆและตัวละครไบอันแหละครับทำไมจะกลับมาไม่ได้เพราะใน Fast แปดเนี่ยมันก็มีการกล่าวถึงตัวละครไบอันอยู่นะตอนแรกเนี่ยทีมสร้างเขาจะเอาไบอันกลับมาด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้เอากลับมาอย่างที่ผมพูดไว้พอมาภาค เก้า ก็มีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกว่าเขาจะเอาไบอันกลับมาประจวบเหมาะกับที่ตัวละครมีอาครับน้องสาวของโดมินิกทอเรโตกลับมาแล้วในภาคนี้นะครับได้ขึ้นโปสเตอร์ใหญ่ซะด้วยถ้ามีอากลับมาครับแน่นอนว่ามันต้องมีส่วนโยงเข้าเกี่ยวกับตัวละครไบอันแน่นอนผมก็เลยคิดทฤษฎีออกมาเล่นๆสองทฤษฎีบอกก่อนว่าอันนี้ไม่เกรียนเหมือนตอนทฤษฎีที่ฮานกลับมาแน่นอนครับใครยังไม่ได้ดูไปดูด้วยนะครับไอ้สิบทฤษฎีการคืนชีพของฮานที่โคตรกาวอะถ้าทีมสร้างจะเอาไบอันกลับมาในรูปแบบ ซี จี เขาจะกลับมาแบบไหนกลับมายังไงนี่คือสองทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมานะครับหนึ่ง basic เลยตัวละครไบอันป่วยตายเราพูดก่อนว่าตัวร้ายในภาคที่เก้าเนี่ยเป็นจอห์นซีน่านะครับซึ่งจอห์นซีน่าเนี่ยรับบทเป็นน้องชายของดอมและมีอาเนี่ยก็คือน้องสาวของดอมเหมือนกันถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ยจอห์นซีน่านี่คือแม่งเก่งระดับหนึ่งเลยนะคือเก่งมากผมเลยเดาว่าดอมเนี่ยอาจจะไปหาไบอันเพื่อขอให้เขามาช่วยมาเข้าร่วมทีมอีกครั้งแต่พอไปเนี่ยก็พบว่าไบอันเนี่ยป่วยตายไปแล้วซึ่งในตอนนั้นครับเขาอาจจะทำเป็น ซี จี ฉาก flashback ย้อนอดีตประมาณว่าแบบไบอันบอกกับมีอาว่าเออเขาอยู่ได้ไม่นานแล้วนะฝากดูแลลูกต่ออะไรเงี้ยถ้าจะทำ ซี จี เนี่ยผมว่ามันต้องทำฉากแบบนี้เว้ยคือถ้ามึงจะทำฉากป่วยแล้วแบบเห็นตัวละครไบอันนอนป่วยโรงพยาบาลมันไม่ให้เกียรตินักแสดงเกินไปผมว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติพอลวอลเกอร์ถ้ามึงทำ ซี จี แบบนอนป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยมึงจะทำลายโมเมนตัมใน Fast and Furious ภาค เจ็ด มากไอซีนที่แบบขับรถแยกทางซึ่งซีนนั้นมาทำออกมาดีและนั่นก็คือเหตุผลครับที่ทำให้ มีอาเข้ามาร่วมทีมดอมอีกครั้ง คือณจุดจุดนี้เนี่ยมันค่อนข้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าตัวละครไบรอันถูกตัดบทแน่นอนครับ เพราะไบรอันไม่มีทางปล่อยเมียตัวเองออกมาลุยภารกิจอย่างนี้หรอกเขาเนี่ยต้องเป็นคนมาลุยแทนเธอให้เธอเลี้ยงลูกไป คือผมคิดอย่างนี้นะต่อให้ภาคนี้ตัวร้ายจะเป็นสายเลือดเดียวกับมีอาก็ตามไบรอันไม่มีทางปล่อยให้มาลุยแบบนี้ ยิ่งตัวมีอามีลูกด้วยนะ อ่ะ อันนี้คือทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ ต่อไปทฤษฎีที่สองที่ผมคิดขึ้นมา มันก็คือการย้อมแมวชอนกับห่าน แต่เปลี่ยนแค่เป็นน้องของดอมกับไบรอัน นึกภาพออกไหมครับ basic ก็คือตัวร้ายภาคนี้อาจจะไปคุกคามครอบครัวของไบรอันและไบรอันปกป้องมีอากับลูกของเขานะครับ กลายเป็นว่าเขาตายอย่างเสียสละและมีเกียรติ มีอากลับไปเข้าร่วมทีมกับดอม เพราะว่าอยากล้างแค้นให้กับสามีเธอ ผมว่าการเอา ซี จี มาทำและตัดบทแบบเนี้ยมันทำให้นักแสดงดูยิ่งใหญ่ด้วยนะ ดูมีเกียรติและดู epic ด้วยในความคิดของผม เอาพี่แล้วมีอามันจะกล้าฆ่าสายเลือดของมันได้ลงคอเหรอ ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ คนที่มาทำลายล้างครอบครัวไบรอันเนี่ยอาจจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกับดอม อาจจะเป็นตัวร้ายภาคที่ แปด ถ้าคุณดูตัวอย่าง Fast เก้าเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าตัวร้ายภาคที่ แปด เนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เป็นคนที่บงการน้องชายของดอม ให้มาเป็นตัวร้ายในภาคที่ เก้า มีอาก็อยากจะล้างแค้นให้สามีของเธอด้วยการที่ต้องการจะฆ่าตัวร้ายภาคที่ แปด เออมันดู make sense มากกว่าการที่จะต้องไปไล่ฆ่าสายเลือดเดียวกันใช่ไหมเพราะตัวร้ายภาคที่ แปด เนี่ยถูกวางบทยาวแล้วนะครับให้ไปจบที่ภาค สิบ ซึ่งก็จะเป็นภาคจบจักรวาล Fast and Furious ด้วย อ่ะนี่ก็เป็น สอง ทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาเล่นๆครับ แต่ก็มันยังบอกอะไรไม่ได้นะ คือหนังมันยังไม่เข้ารอไปดูหนังด้วยตัวเองดีกว่า เรามาเดาเล่นๆแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ แต่สำหรับผมนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่จะเอา ซี จี ไบรอันกลับมา เพราะว่าผมอินกับ moment และก็ฉากซึ้งๆในภาคที่ เจ็ด ไปแล้ว โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ คิดถึงพอล วอลเกอร์จังเลย